นี่ก็เป็นเช้าวันที่สองนะคะ ที่เราอยู่เกาะภูกระแตนะคะ ตื่นเช้าขึ้นเราก็เก็บขยะเก็บของเตรียมที่จะไปเล่นน้ำอีกฝั่งนะคะ เห็นว่าอีกฝั่งน้ำเย็นแล้วก็ใสมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเก็บเต็นท์ด้วยความเร็วแสงนะคะ เพราะว่าแดดออก แดดคือแรงมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บข้าวของเก็บขยะขึ้นรถให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะนำไปทิ้งข้างนอกนะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมเก็บขยะออกไปทิ้งกันด้วยนะ ส่วนสัมภาระของเรานั้นนะคะ ไม่ต้องถามถึงนะคะ รถกว้างขนาดไหนก็คือเต็มหมดเลยนะคะ ก่อนกลับนะคะ เราก็จะเจอน้องหมา แล้วก็เอาข้าวที่เรามีอยู่ให้น้องหมากินด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังที่จะออกเดินทางต่อนะคะ แล้วก็เจอน้องแมลงเนี่ยค่ะ สีสวยมากเลยน้องคงอยากไปด้วยนะคะ แล้วก็ขับออกมาจากจุดเดิมที่เราอยู่ได้ไม่ไกลก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ น้ำคือใสมากๆเลยนะคะ ใสแบบเราสามารถเห็นเศษแก้วหรือว่าเศษขยะ เศษหอยอะไรที่อยู่ในน้ำได้เลยนะคะ หลังจากมาถึงได้สักพักนะคะ เราพี่ๆก็เตรียมตัว ลงไปเล่นน้ำนะคะ เนื่องจากอากาศร้อนนะคะ
ตกลงเราไป
น้ำคือใสและเย็นมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการมานั่งแช่เท้าเล่นๆหรือลงไปอาบน้ำเลยก็ได้นะคะ มีตอไม้ใหญ่ที่แช่อยู่ในน้ำด้วยนะคะ สีจะออกเขียวๆหน่อย ถ้าใครที่แบบถ่ายรูปสวยๆมาถ่ายนี่คงจะสวยมากๆเลย ฝั่งนี้จะมีหญ้าเหมือนเอ่อสาหร่ายทะเลด้วยนะคะ เยอะเลย บรรยากาศนะคะก็จะเหมือนนั่งอยู่ริมทะเลนะคะ มีโขดหินให้เรานั่งถ่ายรูปนั่งเซลฟี่ได้ ใครที่แบบ อยากมาเล่นน้ำแต่ไม่อยากเปียกก็มานั่งถ่ายรูปตามโขดหินก็สวยเหมือนกันนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะก็จะมีควายของชาวบ้านนะคะ ที่มากินหญ้าแล้วก็กินน้ำอยู่แถวๆนี้นะ เราก็มาดูพี่ใหญ่ของเราเล่นน้ำกันนะคะ
เฮ้ยมันเป็นทรายหมดเลยเนาะ
ว่ายน้ำสบายใจเลย
ด้านนี้เป็นทรายเหมือนทะเลเลย เป็นดินแบบ ขุ่นๆเลย
อุ๊ยทุกคนเห็นเหมือนกันไหมเอ่ย นั่นใครน่ะ ดำโผล่ๆอยู่ตรงนู้น
มันเป็นเริ่มเริ่มเป็นดินอ่อน อยากได้แชมพู
และนี่คือพี่ก้าวของเรากับการว่ายน้ำของเขานะคะ ดูท่าว่ายน้ำของพี่ก้าวนะทุกคน
หูเนี่ยโอ้ย มาเลิกกันน้ำใครอยู่นานกว่ากันเปล่า
หลังจากที่พี่ชันชัยท้าพี่ก้าวแข่งกันนะคะ ทั้งคู่ก็แข่งกันแล้วนะคะ แต่เป็นการแข่งกันเดินในน้ำแทนนะคะ คลิปเที่ยวภูกระแตของเราก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย